สวัสดีครับผมเต้นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการ Backup Windows นะครับด้วยโปรแกรม Acronis True Image นะครับผมเพื่อใช้ในการทำการ Restore ในกรณีที่ Windows มีปัญหาหรือว่ามีเหตุต้องลง Windows ใหม่นะครับหรือว่าในกรณี Hard Disk เสียแล้วต้องเปลี่ยน Hard Disk ลูกใหม่นะครับผมเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้ง Windows แล้วก็ Driver ต่างๆนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เราใช้งานลงคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เราทำการบูตเครื่องใหม่เพื่อเข้าในส่วนของโปรแกรม Acronis True Image นะครับผม โดยในเวอร์ชันที่จะใช้ในคลิปนี้จะเป็น Acronis True Image เวอร์ชัน2019 นะครับผม เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ในหน้า Home นะครับ ให้เราเลือกให้เราดูในส่วนของ Backup นะครับ แล้วก็เลือกตรง My Disk นะครับผม ให้เราทำการเลือก disk ที่เราจะ backup นะครับ จากในคลิปนี้จะเป็น disk 1นะครับ ให้เราเลือกที่ disk 1ได้เลยนะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ ให้เลือกที่ create new image backup นะครับ แล้วก็กด browse นะครับ เพื่อเลือก location ที่เราจะทำการบันทึกตัว image นะครับ เสร็จแล้วกด next ได้เลยนะครับผม แล้วก็กด process ได้เลยนะครับ เพื่อเริ่มทำการสร้างตัว image backup ของเรานะครับผม ส่วนระยะเวลาก็แล้วแต่นะครับว่าตัว เพื่อนๆลงโปรแกรมไว้เยอะขนาดไหนนะครับผม เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการสร้างตัว image backup เราแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการทำการ restore จาก image ที่เราทำการสร้างขึ้นมานะครับ หลังจากเปิดโปรแกรม Acronis True Image ขึ้นมานะครับ ในหน้าแรกนะครับ ให้เราดูในส่วนของ Recover นะครับ และให้เราเลือกที่ My Disk นะครับ ให้เราทำการเลือกตัว image ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วกด next ได้เลยนะครับ ต่อไปกด next นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกติ๊ก disk 1นะครับผม จากในคลิปตัวอย่างนี้เราจะทำการ recover hard disk ทั้งลูกนะครับ ให้เราทำการเลือก hard disk ที่เราจะทำการ recover นะครับผม แล้วก็กดโอเคไปนะครับ กด Process เพื่อทำการ Recover ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการทำการ Recover Image แล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม หากเพื่อนๆมีคำแนะนำติชม หรือหากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดนะครับ ก็สามารถแจ้งคอมเมนต์ได้ทางด้านใต้เลยนะครับผม หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ